นี่เป็นงูลายสาบตาโตภูคานะฮะ จะมีความโดดเด่นต่างจากลายสาบตัวอื่นชนิดอื่นนะฮะ อย่างเห็นได้ชัดนะฮะ มันมีสองสีนะครับ มีสีนี้กับอีกสีหนึ่งออกสีเทาๆนะฮะที่ผมเคยเจอ นี่คือน้องเขาคู่นะฮะเขาก็จะพองตัว พองตัวอยู่ สวยมากครับ ก็ได้เจอโดยบังเอิญนะฮะ เดินเล่นๆอยู่ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่นะฮะ ก็เห็นน้องกำลังเลื้อยอยู่ แต่พอผมเข้าใกล้นะฮะ พอจะจับน้อง น้องไม่หนีเนี่ย น้องก็จะขดตัวอย่างนี้เลย สวยมากครับ